สวัสดีคนดูกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับเฮียหมาอีกแล้วนะครับผม อ่ะก็ยังอยู่กันที่เว็บเดิมนะครับเว็บ วี อาร์ แปดเก้าแปด นะครับผม อ่ะวันนี้ก็จะมาเปลี่ยนจากที่เล่นเสือมังกรนะครับก็จะลองมาเล่นบาคาร่าบ้างนะครับ อ่ะวันนี้ก็มีตารางการเดินเงินมานะครับผมเดินเงินที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ อ่ะกำไรต่อรอบก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผม เราจะสู้กันที่เจ็ดไม้นะครับ อ่ะเราเข้ามาหน้าเว็บ วี อาร์ นะครับก็จะเจอทั้ง กีฬานะครับผมคาสิโนสดสล็อตนะครับเกมไพ่นะครับแล้วก็หวยนะครับ อ่ะเดี๋ยว เพื่อนๆจะงงนะครับว่าเกมไพ่มันคืออะไรนะครับ เกมไพ่ก็เป็นพวกไพ่ป๊อกเด้งนะครับผมไพ่ตีไก่นะครับไฮโลน้ำเต้าปูปลาปั่นแปะนะครับผม อ่ะหลักๆของเกมไพ่ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม อ่ะวันนี้มาจะเข้ามาเล่นที่คาสิโนสดนะครับแต่จะเปลี่ยนค่ายเล่นนะครับจะลองมาเล่นที่ Sexy Gaming เอ้ยไม่ใช่ Sexy Gaming นะครับขออภัยนะครับ เข้ามาที่ เอส เอ Gaming นะครับ เอส เอ Gaming นะครับ อ่ะวันนี้ก็มีทุนมา สองพัน บาทนะครับผม โอ้ค่าย เอส เอ ก็มีให้เราเลือกมากมายนะครับผม โอ้โหเลือกไม่หวัดไม่ไหวเลยครับเดี๋ยวขอเลือกสักครู่นะครับผม อ่าเลือกที่โต๊ะนี้ก็แล้วกันนะครับขั้นต่ำนะครับขั้นต่ำนะครับของ ค่าย เอส เอ นะครับ อ่า แทงขั้นต่ำอยู่ที่ห้าบาทนะครับเหมาะสำหรับคนทุนน้อยมากๆนะครับห้องนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวไม้นี้เราปล่อยผ่านไปก่อนนะครับ โอ้ เขาไพ่ออกไปที่น้ำเงินโคตรเยอะเลยนะครับโต๊ะนี้นะครับผม อ๋อน้ำเงินป๊อกเก้าอีกแล้วครับ อ่าเรามาดูไม้แรกนะครับ เราจะเดินเงินที่หนึ่งร้อยบาทนะครับไม้แรกนะครับ ถ้าไม้ไหนเราเสียนะครับเราต้องทบไม้ที่สองนะครับสองร้อยบาทนะครับแต่ถ้าไม้แรกเราบวกนะครับก็ให้เราอยู่ที่เดิมนะครับที่หนึ่งร้อยบาทไม้ที่หนึ่งนะครับ มาดูกันครับไม้แรกของเรานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube เฮียหมาด้วยนะครับผม โอ้โห ไม้แรกโคตรสวยเลยเลยนะครับมันตัดไปที่แดงนะครับผม อ่ะก็ไม่เป็นไรครับ ไม้ไหนเราเสียนะครับแต่เราสู้ไม้ที่สองนะครับที่สองร้อยบาทนะครับ ใส่ไปที่ player นะครับสองร้อยบาท อ่ะหมายแรกเบอร์หกครับผม อ่ะของเราป๊อกแปดนะครับไม้นี้นะครับก็บวกนะครับไม้ที่สองนะครับหลังจากที่เราทบเงินมานะครับอ่ะข้อดีของการทบเงินนะครับผมหลังกี้เมื่อกี้ไม้เมื่อกี้นะครับเราทบมาไม้ที่สอง สองร้อยบาทนะครับรวมกับไม้ที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นทุนของเราสามร้อยบาทนะครับแล้วเราก็จะมีกำไรคืนมาหนึ่งร้อยบาทนะครับผมอ่ะ เราบวกนะครับเราก็กลับมาเริ่มต้นใหม่นะครับที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมที่ player นะครับ วันนี้ก็อยากจะบวกสัก สี่ห้าร้อย บาทนะครับผม อ่ะ มาดูกันครับไม้ที่สาม อ่ะเปิดเบอร์เจ็ดนะครับ อ่ะของเราโอ้โหเปิดนี้ออกไทยเกมนะครับไทยเกมที่ป๊อกแปดนะครับผม อ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับ เขาไพ่มันออกไปที่ฝั่ง player เยอะนะครับผม สังเกตง่ายๆนะครับแดงจะมาแค่หนึ่งเม็ดนะครับสองเม็ดสามเม็ดนะครับ จะหนักไปทางน้ำเงินนะครับผม ใส่ไปที่ player ครับหนึ่งร้อยบาท นี่หมาก็ตั้งเป้าไว้สักสี่ห้าร้อยบาทนะครับผม เล่นการพนันก็ควรจะตั้งเป้านะครับว่าวันนี้เราจะต้องการที่จะบวกกำไรเท่าไหร่นะครับหรือเสียเท่าไหร่นะครับ อ่าสี่แต้มนะครับขอจิ้มมาก่อนครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองครับผม โอ้โหออกไทยเกมอีกแล้วนะครับ ไทยเกมสองลูกติดแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับอยู่ที่ player นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะตัดหรือเปล่านะครับลูกนี้นะครับผม อ่ะมาดูกันครับผม โอ้โหเจอป๊อกเก้าครับเปิดนี้ ก็ไม่เป็นไรครับก็ยังเท่าทุนเดิมของเรานะครับ สองพัน บาท อ่าเดี๋ยวเราทบไม้สู้ครับทบไม้สู้ไม้ที่สองครับสองร้อยบาท ใครนะครับที่เข้ามาดูคลิปนะครับอยากจะเข้ามาร่วมสนุกกับเว็บ วี อาร์ นะครับก็คลิกลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับลิงก์สีฟ้านะครับผมอ่าเฮียหมาก็ทิ้งรายละเอียดไว้ให้แล้วนะครับด้านล่างคลิปนะครับคลิกเข้าไปสอบถามกันได้นะครับผม อ่าเรามาดูไม้ที่สองนะครับที่สองร้อยบาทที่เราทบสู้มานะครับ โอ้โหไม่มีแต้มเลยครับสองใบแรกนะครับ อย่าโกงนะครับอย่าโกงโอ้โหสามแต้มครับขอโกงไปก่อนครับของเขาแบงเกอร์ครับผม โอ้โหเจอแปดหลังครับ หลับสนิทสิทธิ์สายหน้าเลยครับผมเปิดนี้ โอ้โหมันออกมาที่แดงคู่นะครับผม อ่าเดี๋ยวโยกมาที่แบงเกอร์ครับไม้ที่สาม โอ้โหของเขาเบอร์เก้าของเขาเบอร์เก้านะครับโอ้โหเปิดเบอร์หนึ่งนะครับ ไม่มีแต้มเลยครับผม อยากโกงนะครับอ่าของเราเก้าหลังนะครับเปิดนี้ ก็บวกมานะครับผมอ่า เอาทบมาไม้ที่สามนะครับที่สี่ร้อยบาทนะครับก็จะได้กำไรคืนมาหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็ทุนที่เราสู้ไปตั้งแต่ไม้หนึ่งถึงไม้ที่สามนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของการเดินเงินนะครับผม อ่ะเราบวกแล้วนะครับเรากลับมาเริ่มที่หนึ่งร้อยบาทใหม่นะครับ อ่ะลูกนี้ผมคิดว่ามันน่าจะตัดนะครับผมเราลองใส่ไปที่ player ครับหนึ่งร้อยบาท อ่ะขอโค้งมาก่อนครับเบอร์เก้าใบแรกขอโค้งมาก่อนอ่ะเราบล็อกเก้านะครับไม้นี้นะครับออกที่ player จริงๆด้วยนะครับ ก็มีกำไรมาสองร้อยแปดสิบบาทแล้วนะครับตอนนี้นะครับผม อ่ะก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับสู้กันต่อไปนะครับเราตั้งเป้าไว้สัก สี่ห้าร้อย บาทนะครับวันนี้ ดูจากเขาไพ่แล้วนะครับน่าจะมีน้ำเงินอีกอีกนะครับผมตอนนี้นะครับ อ่ะเปิดโค้งมาครับใบแรกขอสามขามาก่อนครับโอ้โหคู่โค้งเลยครับผมของเขาก็แค่หนึ่งแต้มนะครับผม อ่ะเปิดสามขามาเลยครับโอ้โหเปิดสี่ขาเบอร์สิบนะครับหลับสนิทครับผมไม้นี้ ก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นไรนะครับก็ยังได้กำไรอยู่นิดหน่อยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราสู้ไม้ที่สองนะครับที่สองร้อยบาท ใส่ไปที่น้ำเงินครับสองร้อยบาท โอ้เปิดสี่ขานะครับเบอร์สิบใบแรกของเรานะครับ โอ้โหของเราหนึ่งแต้มของเขาสองแต้มนะครับผมขอสามขามาก่อนครับอ่ะห้าแต้มนะครับขอโค้งนะครับเปิดนี้อ่ะเราบวกนะครับไม้นี้นะครับออกที่ player นะครับ player ชนะนะครับ อ่ะ ก็กลับมาเริ่มต้นที่ไม้ที่หนึ่งใหม่นะครับไม้ไหนที่เราสู้แล้วเราบวกนะครับ ก็กลับมาเริ่มที่หนึ่งร้อยบาทใหม่นะครับ อ่ะใส่ไปที่ player ครับหนึ่งร้อยบาท อ่ะเรามาดูกันครับผมเปิดมาเลยอ่ะขอโค้งก่อนครับโค้งโค้ง โอ้โหเปิดเบอร์สี่ครับของเราสี่แต้มนะครับของเจ้ามือสองแต้มนะครับผม อ่ะเจ็ดแต้มครับตอนนี้นะครับ โอ้โหออกที่ไทยเกมนะครับเสมอนะครับที่เจ็ดแต้มนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับผม แต่ดูสกอร์ไพ่แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะขอใส่ไปที่แดงแล้วกันครับหนึ่งร้อยบาท อ่ะของเราสี่แต้มนะครับ โอ้โห ไม้นี้เสียนะครับ player ชนะนะครับผม อ่ะแล้วเราทบไม้ที่สองนะครับทบสู้ไปเลยครับสองร้อยบาท อ่ะใส่ไปที่ banker ครับ ก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเลยนะครับห้อง เอส เอ นะครับผม เล่นอยู่ประจำนะครับที่ห้อง Sexy Gaming นะครับ อ่ะขอโก้งมาก่อนครับโก้งโอ้โหเปิดเบอร์สามนะครับ โอ้ขอสามขาก่อนครับผม โอ้โหไม่ทันนะครับของเราแค่ห้าแต้มนะครับแพ้แค่หนึ่งแต้มนะครับของ player หกแต้มนะครับ ก็กลับมาเท่าทุนเดิมแล้วนะครับมีกำไรอยู่แปดสิบบาทนะครับตอนนี้ อ่าเดี๋ยวเราทบไม้ที่สามนะครับผม โอ้โหแทงไม่ทันนะครับ มัวแต่ดูสกอร์ไพ่นะครับ ใส่ไม่ทันเลยครับผมจะใส่ที่ banker สักหน่อยนะครับ อ่ะ โอ้โหเสียดายมากนะครับเปิดนี้ อ่าอยู่ที่ player นะครับ อ่าของเราหกแต้มนะครับ ที่ player นะครับผมอ่าเปิดโค้งไปก่อนครับอ่าเรากินนะครับไม้นี้นะครับออกที่ player นะครับสู้มาไม้ที่สามนะครับที่สี่ร้อยบาทนะครับผม อ่า ก็ขอหยุดแค่นี้นะครับตั้งเป้าไว้สี่ห้าร้อยบาทนะครับตอนนี้ก็มีกำไรอยู่แล้วนะครับสี่ร้อยแปดสิบบาทนะครับผม อ่ะข้อดีของการเดินเงินนะครับผมอ่ะเราสู้ไม้ไหนนะครับสมมุติว่าเราเมื่อกี้เราสู้มายันไม้ที่สามนะครับผมเราก็จะได้กำไร คือหนึ่งร้อยบาทนะแล้วก็ได้จะได้ทุนคืนมาเจ็ดร้อยบาทแล้วนะครับแล้วก็มีกำไรคืนมาหนึ่งร้อยบาทนะครับอันนี้คือข้อดีของการเดินเงินนะครับผม ใครที่เข้ามาดูคลิปนะครับสนใจเอาไปใช้กันได้นะครับอันนี้ไม่ห่วงนะครับตารางการเดินเงินของเฮียหมานะครับก็มาทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะครับได้เอาได้ดูแล้วเอาไปใช้กันนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับกับช่อง YouTube เฮียหมานะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับหรือใครนะครับอยากจะมาเล่นเว็บเดียวกับเฮียหมานะครับผมก็มาสมัครกันได้นะครับเฮียหมาก็ทิ้งรายละเอียดไว้ให้แล้วนะครับด้านล่างคลิปนะครับผม เว็บนี้เฮียหมาการันตีเรื่องการเงินให้เลยนะครับฝากถอน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับไม่มีโกงนะครับการันตีโดยเฮียหมาเลยนะครับผม สำหรับตอนนี้นะครับโปรโมชั่นนะครับผมสมาชิกใหม่นะครับฝากที่สามร้อยบาทนะครับรับอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับเพียงท่านบอกนะครับว่ามาจากเฮียหมานะครับผม อ่ะหรือแคปช่อง YouTube ของเฮียหมาไปให้ call center เขาดูนะครับ ก็จะได้รับโปรโมชั่นนะครับแล้วก็ พร้อมทั้งกลุ่ม วี ไอ พี นะครับกลุ่มสิบแปดบวกกลุ่มนำเล่นนะครับผมถ้าท่านไม่บอกว่ามาจากเฮียหมาท่านอาจท่านก็ไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับผม อ่ะเฮียหมาก็มีกำไรแล้วนะครับวันนี้นะครับก็ตั้งเป้าไว้สี่ห้าร้อยนะครับก็ทำได้ตามเป้าแล้วนะครับวันนี้นะครับผม เราเล่นการพนันนะครับก็ควรที่จะตั้งเป้าไว้นะครับฝึกให้เป็นวินัยนะครับผม อ่ะเฮียหมาก็จะย้ำอยู่เสมอนะครับเรื่องวินัยในการเล่นนะ